สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ Apple Watch เป็นสมาร์ทวอชที่ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยนะคะ นอกจากว่ามันจะสามารถทำหน้าที่เป็นนาฬิกาได้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีฟังก์ชันอีกหลายอย่างที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ อย่างเช่นการตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การโทรออกรับสายผ่านทางตัวนาฬิกาเองเลย การเก็บข้อมูลการออกกำลังกาย หรือว่าฟังก์ชันอย่าง Fall Detection ที่ช่วยตรวจจับการล้มเป็นต้นนะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยอุปสรรคที่ทำให้คนบางกลุ่มเข้าถึง Apple Watch ไม่ได้ก็คือการจำกัดว่า Apple Watch ต้องใช้งานคู่กับ iPhone เท่านั้นค่ะ Apple ก็เลยเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Family Setup ขึ้นมาเพื่อทำให้เราสามารถใช้ Apple Watch โดยที่เราไม่ต้องมี iPhone ก็ได้นะคะ Sueching มองว่า Family Setup เนี่ยเหมาะกับคน 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเด็กที่ยังอายุน้อยเกินกว่าจะมี iPhone เป็นของตัวเอง แต่ว่าพ่อแม่ก็อยากจะมีเครื่องมืออะไรบางอย่าง ที่จะช่วยทำให้ติดต่อกับลูกหลานของตัวเองได้นะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มผู้สูงวัยที่อาจจะไม่ได้ถนัดการใช้งานสมาร์ทโฟนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังอยากจะใช้ประโยชน์จาก Apple Watch อย่างเช่นการตรวจจับสัญญาณชีพ Fall Detection ช่วยตรวจจับการล้ม แล้วก็การใช้ฟังก์ชันในการขอความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นค่ะ แต่ว่าบอกไว้ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่า Family Setup เนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับผู้ใช้งาน Android ที่อยากจะใช้นาฬิกา Apple Watch นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการนี้ค่ะ Family Setup นะคะ ใช้งานอย่างไรแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง Sueching มารีวิวให้ดูในคลิปนี้ค่ะฟีเจอร์ Family Setup นี้นะคะ เปิดตัวมาพร้อมกับ Watch OS 7 ค่ะ โดยเน้นให้เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับสมาชิกคนอื่นในครอบครัวที่มี iPhone ได้ ซึ่งสิ่งที่ต้องมีในการใช้งาน Family Setup ก็คือ Apple Watch Series 4 ขึ้นไปรุ่น Cellular หรือว่า Apple Watch SE รุ่น Cellular ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Watch OS 7 ขึ้นไปค่ะ สมาชิกในครอบครัวที่มี iPhone 6s ขึ้นไปที่ใช้งาน iOS 14 ขึ้นไป เพื่อใช้สำหรับการ Setup ในครั้งแรกนะคะ Apple ID สำหรับตัวเอง 1 ID แล้วก็สำหรับสมาชิกครอบครัวที่ใช้ Apple Watch อีก 1 ID แล้วก็จะต้องเปิด Two Factor Authentication เอาไว้ด้วย ตั้งค่า Family Sharing ให้รวมสมาชิกครอบครัวที่จะใช้ Apple Watch เข้าไปด้วยค่ะ พอมีทุกอย่างครบตามนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมให้เราสามารถตั้งค่า Apple Watch ให้กับสมาชิกในครอบครัวได้ใช้งานแล้วค่ะโอเค เรามาตั้งค่า Apple Watch ให้สมาชิกในครอบครัว หรือว่ามาทำ Family Setup กันนะคะ ตอนนี้ Sueching ก็มี Apple Watch นะคะ ที่จะให้กับน้องเนยวัย 8 ขวบใช้นะคะ น้องเนยเนี่ย 8 ขวบแล้วสื่อสารกันได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่โตพอที่จะมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำ Apple Watch ผ่านทาง Family Setup ให้กับน้องเนยกันนะคะ ส่วนข้างๆเนี่ยเป็น iPhone ของ Sueching ค่ะเอาล่ะ เรามาเริ่มต้นการ Setup กันค่ะพอเราเอา iPhone มาวางไว้กับข้างๆ Apple Watch ที่เราต้องการจะ Setup นะคะ หน้าจอ iPhone เนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาถามเลยค่ะว่ามี Apple Watch อยู่นะคะ จะใช้ iPhone เครื่องนี้ในการตั้งค่า Apple Watch เรือนนี้หรือไม่ก็กดดำเนินการต่อเลยค่ะ หน้าต่อไปที่เราจะเห็นนะคะก็จะเป็นการตั้งค่า Apple Watch นะคะ ซึ่งก็จะมี 2 ตัวเลือกให้เราเลือกค่ะ จะตั้งค่าสำหรับตัวเราเองหรือว่า ตั้งค่าสำหรับสมาชิกครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้ก็จะเขียนว่า Family Setup เลยค่ะ เราก็กดตั้งค่าสำหรับสมาชิกครอบครัวได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะหน้าจอก็จะขึ้นมาว่าให้สมาชิกครอบครัวของคุณสวม Apple Watch แล้วก็ยกขึ้นมาที่หน้ากล้องนะคะ ก็คือเอากล้องของ iPhone เนี่ยไปสแกนให้ตรงกับในกรอบแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่า Apple Watch ถูกจับคู่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งค่า Apple Watch กันค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนเลือกสมาชิกครอบครัวนะคะ นี่คือขั้นตอนที่เราจะเลือกค่ะว่าใครในครอบครัวที่จะเป็นคนใช้ Apple Watch เรือนนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็แปลว่ามีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือน้องเนยจะต้องมี Apple ID เป็นของตัวเอง และข้อที่ 2 น้องเนยเนี่ยก็จะต้องอยู่ใน Family Sharing ด้วยนะคะ ในกรณีนี้ Sueching ก็ set up ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเนยมี Apple ID แล้ว น้องเนยอยู่ใน Family Sharing ของ Sueching แล้ว ก็สามารถที่จะกดเลือกได้เลยค่ะว่า Apple Watch เรือนนี้เนี่ยให้น้องเนยอายุ 8 ปีใช้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนของการป้อน password ของ Apple ID ของน้องเนยนะคะ ในกรณีที่ Sueching เป็นคน set up Account ให้เนี่ยก็จะสามารถป้อนรหัสได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องเนยมี Apple ID เป็นของตัวเองเป็นคนตั้งรหัสผ่านเองเนี่ยอันนี้ก็ต้องให้น้องเนยเป็นคนมาใส่รหัสผ่านเอาค่ะ มาถึงขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนสำคัญมากนะคะ เพราะว่านี่เป็นขั้นตอนที่จะทำให้ Apple Watch ของเราเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมี iPhone นะคะ ซึ่งผู้ให้บริการทั้ง 3 ค่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AIS dtac หรือว่า True นะคะก็มีแพ็กเกจสำหรับการใช้งาน Family Setup โดยเฉพาะเลยค่ะ แต่ละแพ็กเกจของแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีค่าบริการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ลองไปดูได้เลยค่ะว่าสนใจอยากจะใช้บริการกับค่ายไหนนะคะ ขั้นตอนต่างๆ หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการให้เราตั้งค่านะคะว่าอยากจะให้ Apple Watch ของน้องเนยเนี่ยส่งข้อมูลของน้องเนยมาให้เรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งก็ดูเอาตามความเหมาะสมเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลสุขภาพของน้องเนยนะคะ อยากจะให้ส่งมาที่เราหรือเปล่า นอกจากข้อมูลสุขภาพที่เราสามารถตั้งค่าให้ Apple Watch ส่งมาให้ iPhone ของเราได้แล้วนะคะ ก็ยังมีข้อมูลอื่นๆ อีกอย่างเช่น ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง ข้อมูลการทำกิจกรรม ข้อมูลก้าวเดินนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะสามารถทำได้ในการตั้งค่าตอนนี้ค่ะมาถึง SOS แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะมากนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เราจะ set up Apple Watch ให้นะคะ หากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น ก็คืออาจจะได้รับบาดเจ็บ หรือว่าอาจจะมีการล้มเกิดขึ้นนะคะ ผู้สูงอายุที่สวม Apple Watch เนี่ยก็จะสามารถกดปุ่มด้านข้าง Apple Watch เพื่อจะเป็นการโทรไปหา contact ฉุกเฉินที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้ ก็จะเป็นการขอความช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ เราก็สามารถเพิ่มรายชื่อติดต่อฉุกเฉินตอนนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่เราอยู่ตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนการเพิ่มรายชื่อหรือว่าการเพิ่ม contact เข้าไปให้กับ Apple Watch นะคะ เนื่องจากว่า Apple Watch หน้าจอก็เล็กนิดเดียวนะคะ ไม่สามารถที่จะใส่ contact ไปได้ง่าย ๆ เราก็จะต้องให้มั่นใจนะคะว่าน้องเนยเนี่ยจะสามารถโทรหาพ่อแม่หรือว่าคนอื่นๆในครอบครัวได้ง่ายๆ เพียงแค่การกดครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นเราก็จะเพิ่มรายชื่อติดต่อไปให้ Apple Watch ของน้องเนยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะยังเพิ่มความปลอดภัยให้ได้ด้วยการที่เราจะสามารถจำกัดได้นะคะว่า Apple Watch ของน้องเนยเนี่ยจะสามารถโทรออกไปหาใครที่เบอร์ไหนได้บ้าง แล้วก็ไม่อนุญาตให้โทรหาเบอร์ของคนอื่นที่เราไม่รู้จักค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ School Time หรือว่าเวลาเรียนนะคะ ในกรณีที่น้องเนยเนี่ยใส่นาฬิกานี้แล้วก็ไปโรงเรียน ก็จะต้องมีช่วงเวลาที่ต้องเข้าห้องเรียน แล้วก็ไม่ควรจะให้มีใครติดต่อเข้าไปได้ หรือว่าติดต่อหาใครได้นะคะ เพราะว่าต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ เราจะกำหนดเวลาเรียนได้ผ่านทาง iPhone เครื่องนี้เลยนะคะ ก็เปิดใช้เวลาเรียนก่อน แล้วก็เราก็จะเลือกได้นะคะว่าเราจะใช้เวลาเรียนแบบนี้เนี่ยทุกวันทุกวันธรรมดา หรือว่ากำหนดวันเอาเองก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วยค่ะ เวลาเข้าเรียนอาจจะเป็นตั้งแต่ 8 โมง เวลาเลิกเรียนก็อาจจะเป็นบ่าย 3 ก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ทีหลังนะคะ ตั้งเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ ตอนนี้ก็set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นาฬิกา Apple Watch เรือนนี้เนี่ยก็พร้อมให้น้องเนยอายุ 8 ขวบใส่ไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่ต้องใช้งานควบคู่กับ iPhone เนี่ยก็ทำให้ไม่ต้องเสี่ยงว่า iPhone จะตกแตกหรือว่าจะหายไปไหนนะคะ เพราะว่า Apple Watch เนี่ยก็จะอยู่ที่ข้อมือของน้องเนยตลอดเวลาเลยค่ะ Apple Watch เรือนนี้เนี่ยก็จะมีเบอร์โทรศัพท์เป็นของตัวเองด้วยนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถที่จะโทรเข้าไปที่ Apple Watch เรือนนี้ได้ และผู้สวมใส่อย่างน้องเนยเนี่ยก็สามารถโทรมาหาเราได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถใช้งานฟีเจอร์ Walkie Talkie ได้ด้วย ซึ่ง Sueching ชอบมากเลยนะคะ ฟีเจอร์นี้ใช้งานสะดวกมากๆ และพ่อแม่เองก็สามารถที่จะเช็ค location ของลูกได้ตามเวลาที่ต้องการด้วยค่ะมีฟีเจอร์ School Time แล้วก็ Down Time เมื่ออยู่ในห้องเรียนนะคะ ปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้รบกวนการเรียนของลูกได้ แล้วก็สามารถ track activity และก็กระตุ้นให้เกิดการออกกำลังกายได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ใช้งาน Apple Watch ผ่านทาง Family Setup เนี่ยก็มีข้อจำกัดนะคะ ไม่ได้สามารถใช้งานทุกฟีเจอร์ที่อยู่ใน Apple Watch ได้ค่ะ ไม่สามารถใช้ฟีเจอร์การแจ้งเตือนจังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติ ECG การติดตามรอบเดือน การนอนหลับ ออกซิเจนในเลือด พอดแคสต์ รีโมท News บ้าน แล้วก็คำสั่งลัดบางอย่างได้ค่ะ Sueching คิดว่า Family Setup เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อ Apple Watch ให้กับลูกที่ยังไม่โตพอจะมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองได้ หรือว่าซื้อให้กับผู้สูงวัยในครอบครัว จะได้ทำให้มีการติดต่อสื่อสารที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดกว่าซื้อ iPhone อีกด้วยนะคะ อย่างเช่น Apple Watch ที่จะสามารถใช้ Family Setup ได้รุ่นที่ถูกที่สุด อย่าง Apple Watch SE รุ่น Cellular เนี่ยราคาก็ถูกกว่า iPhone SE รุ่นถูกที่สุดนะคะ แถมแพ็กเกจก็ยังถูกกว่าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่มีสมาชิกในครอบครัวที่เข้าข่ายให้เหมาะสำหรับการใช้งาน Apple Watch ในรูปแบบนี้ก็ลองพิจารณาดูได้ค่ะ วันนี้ Sueching ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ